เมื่อเราพูดถึงการคว้านกระบอกสูบมานะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการคว้านกระบอกสูบมานะครับ มันก็จะมีปัญหาหนึ่งนะครับ จะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟัง ซึ่งก็เป็นการตอบคอมเมนต์อธิบายนะครับ เรื่องราวที่ มันเกิดขึ้นนะครับที่มีหลายๆคนมีข้อสงสัยแล้วก็เจอปัญหานะครับ ว่าคว้านมาแล้วลูกสูบวิ่งขึ้นไม่สุดปลอกสูบเนี่ยหัวลูกสูบมันไม่เสมอกันกับ ขอบของเสื้อสูบนะครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะปะเก็นเราไม่ได้ใส่นะปะเก็นไม่ได้ใส่นะเนี่ย นะไม่มีปะเก็นนะ อันนี้เอา ตัวกระบอกสูบสวมเข้าไปเฉยๆนะเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมขอบสูงสุดของกระบอกสูบกับหัวลูกสูบเนี่ยยังมีช่องว่างอยู่ ยังมีช่องว่างเหลืออยู่ประมาณ2มิลนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปะเก็นนะ ถ้าใส่ปะเก็นมันก็จะ โผล่ขึ้นมาอีกนะครับ กระบอกสูบโผล่ขึ้นมาลูกสูบจมลงไปอีกนะครับทุกท่าน นั่นหมายความว่านะครับ เดิมๆทีนะครับ ลูกสูบมันไม่ได้ขึ้นจนสุด กระบอกสูบอยู่แล้วนะครับเดิมทีนะเดิมๆนะมันไม่ได้ขึ้นสุดอยู่แล้ว แต่ทีนี้เวลาเราไปคว้านลูกสูบบางลูกนะครับ ลูกสูบบางลูกนะเขาอาจจะเจาะรูที่สลักนะครับ ลูกสูบบางลูกนะครับ เวลาที่เขาเจาะใส่สลักมาเนี่ยนะครับ เวลาเขาเจาะใส่สลักมา เจาะสูงเจาะต่ำนะเจาะสูงเจาะต่ำเนี่ยนะครับ มันก็จะมีผล ในเรื่องของ ถ้าเจาะต่ำเนี่ยนะครับ เอาเป็นเจาะต่ำลงมานะครับ เจาะต่ำเยื้องลงมาข้างล่างเนี่ยแน่นอนลูกสูบมันก็จะขึ้นสูงกว่าเดิมนะลูกสูบมันจะขึ้นสูงกว่าเดิม ลูกสูบเทียมบางลูกโผล่ขึ้นมาจนชนเบ้าฝานะครับ ทีนี้มันก็จะมีลูกสูบบางแบรนด์บางยี่ห้อนะครับ บางแบรนด์บางยี่ห้อนะครับ เจาะสูงขึ้นไปเจาะสูงขึ้นไป ใกล้กันกับ ร่องแหวนนะครับ มันทำให้ลูกสูบขึ้นไม่สุดหรือ ลูกสูบบางรุ่นนะ หัวสั้นหัวยาวนะครับ มันก็จะมีผล ที่เราสงสัยว่าลูกสูบมันวิ่งขึ้นมาไม่สุดปลอกสูบนะครับ มันจะมีผลทำให้รถวิ่งได้แค่60ไหม นะครับคำตอบเราตอบแบบนี้ตอบชัดๆตอบสั้นๆเลยนะครับทุกท่านว่า ไม่มีผลนะครับ มันไม่มีผล นะมันไม่มีผลเลย เพราะว่าเราเคยทำนะเราเคยทำ ล่าสุดเราเจออยู่ใน Spark Nano นะSpark Nano นะครับ เราทำการคว้านนะก็งานเขาคว้านมาให้นะครับ ลูกสูบเนี่ย TDC แล้ว TDC ก็คือลูกสูบขึ้นสุดมันอยู่ห่างจากกระบอกสูบประมาณ มันห่างจาก สุดกระบอกสูบเนี่ยมันห่างลงไปประมาณ1เซน นะครับSpark X คันนั้นนะ Spark X Spark Nano นะ ลูกสูบเหลืออยู่ประมาณ1เซนถึงจะสุดปลอกนะครับเราวัดหัวลูกสูบเลยเซนนิดๆนี่แหละนะครับถามว่ารถคันนั้นวิ่งดีไหมวิ่งดี วิ่งดีเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมนะครับเพราะว่าการคว้าน กระบอกสูบมาปั๊บการคว้านคืออะไรคือการเพิ่มซีซีของเครื่องยนต์พอเราเพิ่มซีซีขึ้นนะครับไอชุดเบ้าฝาเนี่ยไอชุดฝาเนี่ยนะครับพอเราคว้านลูกโตขึ้น เบ้าฝาเราไม่ได้เคลียร์ พอเบ้าฝาเราไม่ได้เคลียร์ รถมันจะ วิ่งไม่ออกความเร็วรอบปลายเพราะว่า มันต้านนะมันต้านจังหวะคายไอเสียนั่นเองนะเพราะว่าถ้ารถเราคว้านปั๊บกำลังอัดเยอะขึ้นนะครับเวลาที่มันคายไอเสียเนี่ย คุณไม่ได้ คุณคว้านมาลูกโตใช่ไหมคุณไม่ได้ขยาย port ไอเสีย นะครับ มันทำให้คายไอเสียออกไม่ทันจังหวะแรงเฉื่อยที่ลูกสูบดันไอเสียจะคายไอเสียออกไปเนี่ยดันไอเสียออกทาง port ไอเสียเนี่ย นะครับนี่แหละมันต้านตรงนี้นะครับ มันจะมีผลทำให้ รถมันวิ่งไม่ออกนะ ทีนี้นะครับ เขาจึงมีการ นะถ้าคว้านมาโตปั๊บจึงมีการควักเบ้าฝาเพื่อลดกำลังอัดลงไปเพื่อไม่ให้มันต้านเยอะเพื่อไม่ให้มันต้านนะเวลาที่มันคายไอเสียเพื่อไม่ให้มันต้านที่หัวลูกสูบเยอะแล้วก็มีการเคลียร์ port เคลียร์ บ่าวาล์วนะครับ ทีนี้ การที่เราไปคว้านมาปั๊บซีซีเราเพิ่มถูกต้องไหมคว้านมาซีซีเราเพิ่มแต่ลูกสูบคุณขึ้นไม่ถึง ขอบกระบอกสูบนะขึ้นไม่สุดกระบอกสูบมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าคุณไม่ต้องไปเคลียร์เรื่องของการลดกำลังอัดนะคุณไม่ต้องไปเคลียร์เรื่องของการลดกำลังอัดเพราะว่าลูกสูบบางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ยที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปว่าไปคว้านมาแล้วมันขึ้นไม่สุดนะอาจจะ3มิล5มิลนะส่วนมากมันก็จะอยู่ประมาณนี้ 3-5 มิลนะครับ นี่แหละมันเป็นการลดกำลังอัดเขาลดกำลังอัดมาให้จากโรงงานผู้ผลิตอะไหล่เทียมเขาเจอปัญหาบางอย่างเขาก็เลยทำการลดกำลังอัดมานะครับเห็นไหมนะครับมันก็มีข้อดีแต่หากถามว่าไปคว้านมาแล้วลูกขึ้นไม่สุดมันวิ่งได้แค่60อันนี้ คุณต้องไปเคลียร์เรื่องของ mark นะผมเชื่อว่า mark ไม่ตรงนะครับ mark ไม่ตรงนะ mark เยื้องล่างไป1ฟันมันติดได้แต่ว่ามันวิ่งไม่ออกนะครับ เวฟเนี่ยตัวดีเลย เคลื่อนไป2ฟัน3ฟันยังติดได้ขี่ได้ประมาณ 40-50 นี่แหละนะครับก็จะประมาณนี้ดังนั้นนะครับถ้าลูกสูบขึ้นไม่สุดไม่ต้องไปห่วงเรื่องนั้นให้ไปเคลียร์นะครับในเรื่องของ mark ที่ว่ารถมันวิ่งไม่ออกเนี่ยนะครับ ก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้นะอธิบายเท่านี้ก็แล้วกันสวัสดีทุกท่านครับ